สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Baifarm นะคะ วันนี้ฟาร์มมีความภูมิใจมากเลยค่ะ ที่จะได้เสนอผลิตภัณฑ์จาก BK Acne ตัวใหม่ค่ะ เขาไม่ได้จำหน่ายแค่มาร์คสิวในตำนานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังมีแป้งแล้วก็มีลิปเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ วันนี้มีตัวไหนมาอวดบ้างไปชมกันเลย BK Acne Loose Powder 3D Diamond BK Acne Shimmer Matte 3D Diamond Powder และ BK Acne Tint ค่ะ เฮ้ย แค่บรรจุภัณฑ์ก็สวยล่อตาล่อใจแล้วใช่ไหมคะหรูหราอลังการมากบอกเลย เห็นแล้วอยากไปเดินเยาวราช เราไปชมรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวตลับแป้งนะคะจะเป็นสีแดงแล้วก็สีดำด้านหลังแบบนี้นะคะ สวยๆ คูลๆดูแพงนะคะ เมื่อเปิดด้านในเข้ามานะคะ เราจะเจอกับช่องใส่พัฟก่อนนะคะ พัฟก็จะเป็นสีขาวนุ่มๆแบบนี้นะคะ จากนั้นพอเปิดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอกระจกค่ะ แล้วก็แป้งนะคะ ในส่วนของแป้ง BK Acne Shimmer Matte 3D Diamond Powder นะคะ เขาก็จะมีมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวฟาร์มจะสวอชให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 01 นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 02 ค่ะ และสุดท้ายนะคะนี่เบอร์ 03 ค่ะ สีเบอร์ 01 นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวขาวมากๆ ผิวขาวอมชมพูนะ สีเขาค่อนข้างสว่างทีเดียวนะ อันนี้สีเบอร์ 02 ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวโทนขาวเหลือง แล้วก็ผิวเบอร์ 03 นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้กันเลยนะคะ ฟาร์มมีผิวที่เป็นโทนขาวเหลืองนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ผิวขาวมากนะคะ ฟาร์มจะใช้เบอร์ 02 ค่ะ เดี๋ยวจะทาไปครึ่งหน้าก่อนนะคะ เอ้ยทุกคนเนื้อเขามีความแบบบางเบาจริงๆนะ คือเอาจริงๆตอนแรกที่ได้แป้งมาแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่า BK อ่ะเขาเป็นแบบผลิตภัณฑ์สำหรับแบบสิวไง เราก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบปกปิดอะไรมากค่ะ แค่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ผิวหน้าดูผ่องกระจ่างใสแบบน่ารักน่ารักก็พออะไรแบบนี้แต่แบบเฮ้ยทุกคนเขาทำออกมาได้ดีอะและนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ด้านนี้เป็นด้านที่ทาแป้งแล้วส่วนด้านนี้เป็นด้านที่ยังไม่ได้ทาค่ะ หลังทาแป้งนะทุกคนผิวหน้าเนี่ยมีความแบบกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติมาก ทุกคนดูหน้าฝั่งนี้ดิ หน้าฝั่งเนี้ยดูแบบดูมีความหย่อนคล้อย ดูหมองคล้ำแล้วแบบดูหน้าด้านนี้สิทุกคน คือฟอมจะบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มอบการปกปิดที่ full coverage นะคะ แต่ว่าการแบบเบลอรูขุมขนเบลอผิวอะได้ดีมากอะทุกคน คือมองอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีรอยสิวรอยอะไรเลยอะทุกคน แล้วแบบหน้าดูแบบดูมีความกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ย้ำว่าอย่างเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ดูหลอกเลย ผิวอะเบาสบายมาก ไม่หนาไม่อะไรเลยทุกคน มันรู้สึกผิวได้หายใจ เฮ้ย ดี รอยคล้ำใต้ตาเนี่ย ถ้าหากว่าใครคล้ำมากๆ เขาอาจจะแบบยังปิดไม่หมดนะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ แต่แบบภาพรวมของผิวอะดูมีความเป็นธรรมชาติมากอะเหมือนไม่ได้แต่งหน้าแต่แบบผิวดีอะทุกคน โอเคมากชอบ แป้งเนี้ยนุ่มมาก บางเบามาก แล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะคะ เห็นไหมทุกคน หน้าแบบ น่าดูยกอะ คือแบบเฮ้ยทาปุ๊บแล้วแบบ มันไม่ขาวไม่วอกไม่ลอยไม่เหลืองเกินไปคือแบบมันดีอะทุกคนมันดีบางเบามากสบายมาก เจ้าแป้ง BK Acne Loose Powder 3D Diamond ตัวนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแป้งฝุ่นทาหน้านะที่แบบใช้หลังจากการเซ็ตรองพื้นนะ แต่ว่าฟาร์มต้องการทดสอบประสิทธิภาพของแป้งก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยฟาร์มก็เลยจะไม่ทารองพื้นที่หน้านะ แต่เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยฟาร์มจะทาให้ดูที่แขนเอานะคะ คือแป้ง BK Acne Loose Powder 3D Diamond ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือเขาก็ช่วยเซ็ตผิวหน้าหลังจากการลงรองพื้นให้เข้ากับผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคนก็คือจะไม่ทำให้สีรองพื้นเนี่ยเพี้ยนไปนะคะ ตัวตลับนะคะฝาด้านหน้าก็จะเป็นสีแดงค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นนะคะ เป็นแบบนี้ พอเปิดออกมาด้านใน เปิดออกมาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับกระจกค่ะ แล้วก็มีพัฟมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวกรองแป้งนะคะนี่ฟาร์มจะให้ดูการเซตรองพื้นอย่างเป็นธรรมชาติของเขานะคะ ก็คือมีรองพื้นด้วยกันทั้งสองสีนะคะ จากนั้นฟาร์มก็จะทาแป้ง loose powder ไป ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการเซตรองพื้นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาก็สามารถเซตสีรองพื้นของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ยังค่ะ BK ACNE ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าเขามี BK ACNE tint มาด้วยค่ะ ก็จะเป็นแบบลิป tint นะคะหูแดงดีจริงๆเลยเซตนี้เนี่ย นี่ลิป tint แบบนี้ เดี๋ยวสวอชให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สีก็จะมีความอมส้มอมแดงใสๆนะคะ มีความเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็กลิ่นก็หอมด้วยนะคะ กลิ่นคล้ายๆแบบสตรอเบอรี่อะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีแบบอมแดงๆ อมส้มๆ ใสๆนะคะ เป็นธรรมชาติค่ะ ถามว่าทนแค่ไหนอะพอเขาแห้งปุ๊บนี่คือแบบถูยังไงก็ถูไม่หลุดเด้อนี่ กลับมาแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือสภาพผิวหน้าของฟาร์มหลังจากผ่านการทาแป้ง BK Acne Shimmer Matte 3D Diamond Powder ไปทั้งสิ้น 5 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ช่วงที่หายไปเนี่ยฟาร์มก็ทั้งไปทำคอมพิวเตอร์ แล้วก็ล้างจาน แล้วก็ทำงานบ้านต่างๆนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะ จากแป้งที่ตอนแรกดูเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ดูธรรมชาติยิ่งขึ้นค่ะ กลมกลืนกับผิวมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ ในส่วนของการควบคุมความมันบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยฟาร์มค่อนข้างปลื้มค่ะ เขาแบบควบคุมความมันได้ดีมาก ตรงนี้ก็ยังไม่เยิ้มนะคะ ตรงจมูกก็ยังไม่เยิ้มค่ะ และส่วนเจ้าลิป tint ตัวนี้นะคะ อันนี้คือฟาร์มก็ไปกินข้าวมาแล้วนะ ไม่ได้มีการเติมเลยทั้งสิ้นนะคะ เฮ้ยฟาร์มจะบอกว่าเขาทนมากเลยนะคะ ที่บอกว่าทนเพราะอะไรนี่ คือฟาร์มไปล้างจานมาทุกคน แล้วฟาร์มก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะดูสิ เนี่ย ล้างจานตั้งครึ่งชั่วโมงอะสิยังติดอยู่เลยอะบ้าจริงสรุปแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก BK ACNE ในรอบนี้นะคะฟาร์มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฟาร์มให้ผ่านผ่านผ่านเลยนะคะอ่ะเริ่มจากบรรจุภัณฑ์นี่สวยทุกตัวมีความแดงมีความตุ๊ดจีนไม่รู้ว่าแบบเอ้ยตอนที่เขาคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่แบบเกี่ยวอะไรกับตรุษจีนหรือเปล่า ตลับของแป้ง Loose Powder นะคะทำออกมาได้ดีดูสวยดูแพงดีนะคะ นี่มีพัฟแล้วก็มีตัวกรองพัฟด้วยนะ คือแบบใช้ง่ายค่ะทุกคนชอบ แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความบางเบานะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นไม่ทำให้สีรองพื้นที่เราแบบแต่งหน้าไปก่อนอันนี้มันเพี้ยนนะคะ เซ็ตรองพื้นได้ดีค่ะ ต่อมาเป็นตัวแป้งเค้ก แป้งตัวนี้เนี่ยสามารถปกปิดจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆได้ดีนะคะ แต่ว่าไม่ถึงขั้น full coverage ค่ะ ระหว่างวันสีไม่ drop หน้าไม่หมองเลยนะ แล้วก็ที่ชอบมากๆก็คือเขาควบคุมความมันได้ดีมากค่ะ ในส่วนของลิป tint นะคะ ลิปตัวนี้เนี่ยทาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็สีติดทนดีมากอย่างที่บอกว่าไปล้างจานมาตั้งครึ่งชั่วโมงคือสีไม่หลุดเลยจ้าบอกเลยนะคะว่าแป้ง BK Acne รุ่นเนี้ยคือแบบน่าซื้อมากนะ เพราะว่าเขาไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ช่วยบำรุงผิว แล้วซิลิโคนที่มีอยู่ในแป้งเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติเป็น non comedogenic นะคะ ก็คือจะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเฮ้ยออกแบบมาให้สำหรับคนที่แบบเป็นสิวมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ยต่อให้สำหรับคนที่แพ้ง่าย หรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วแต่แบบอยากมอบการปกปิด อยากดูสวยดูออร่าอยากแต่งหน้านะคะ เบาใจมากขึ้นนะ เพราะว่าตัวเนี้ยใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ คือแบบเฮ้ยดีมากเชียร์ชอบเนื้อเขาดีมากจริงๆ ก็จบการรีวิวสำหรับผลิตภัณฑ์ BK ACNE ในวันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้channel ของ Baifarm ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ